ของแนวทางของคุณแม่แม่ขาววัดเนาะค่ะ
อืมคือสิเป็นตาอยากหัวแต่บัดนี้
<chuckles>
พ่อมันคือหนีไปหนี
แม่จะกลัวกล้อง
เออ
มาอยู่
เอาไอ้ดำ ใส่ไปเลย
เดี๋ยวแม่เด้อ
นี่
พ่อ
นี่
อ๋อ
คอยนี้
ใส่แน่
อยู่ครัวก็หลายคนอยู่เดะ
ว่า
บ่แม่
จ้ะ
ใส่ไปเลย
เอาอ้วนเอ้ย
ตั้งโอ้
เขา
พ่อหลุด
ตั้งลง
จะ
ก่อน
พื้น
กลัวกล้องไหมแม่ <chuckles> เขาจะกลัวกล้องหรือเปล่าแม่
ฮะ
ก็กลัวกล้องติ
บ่รู้จ้ะบ่รู้
เดี๋ยวเอาขาตั้ง
เพิ่นกำลังล้าง
เดี๋ยวเอา
ดีๆก่อน
ถ้วยอยู่
ขาตั้งกันจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
เอาของขึ้นสวัสดี
สวัสดีค่
จ้าจ้าจ้า
ครับคุณแม่ครั
ะ
สวัสดีค่
บผม
คุณแม่ซื้อเหรียญซื้อหยังจ้า
ะ ชื่อยายสัมผัสจ้าเอิ้นคุณยายโลดเฒ่าแล้ว
ยายสัมผัส
ค่ะคุณแม่
ซื้อว่าซื้อสัมผัสแสดงว่า
จ้า
สัมผัส
สัมผัสได้หลายอย่างอยู่เด้
อือฮึ
สัมผัส
ได้ยินข่าวว่าอยู่วัดนี่เขามาได้โชคได้ลาภกัน
มื้อนี้อั่น จ้าจ้าแม่นแม่นแม่น
ดูดูอีหลีบ่แม่
ดูบ่แม่
เพิ่นก็มาอั่นกราบปู่โคตรนี่มาบนก็
อืม
ได้อยู่เดะล่ะได้อั่น เพิ่นก็มาอั่นบาแบบที่ว่าผลไม้เก้าอย่าง
มาบามา
ค่ะ
เพิ่
บุญ
นประสบความสำเร็จแล้วเพิ่นก็มาอั่นแก้บน
ค่ะ
ผลไม้เก้าอย่าง
บ้านแม่อยู่นี่เลยบ่ค่ะ
จ้าบ้านผักตบนี่ล่ะจ้า
โอ้แม่ก็มาอันเขาเอิ้นอิหยังมาเป็นแม่ครัวแม่ออกแม่ค้ำสิว่า
มื้อนี้มาอั่น จ้ามื้อนี้วันเกิดอั่นยายก็เลยมาทำบุญ
โอ้
โอ
จ้ะ
วันเกิด
วัน
จ้า
แม่โอ้
เกิดแม
เอามาโชคดีแท้วัน
่
จ้า
ที่เท่าใดค่ะมื้อนี้
ที่ 15พฤศจิกาจ้ะ
15
จ้ะ
ห่วยสิบ่มาอีกบ่15นี่
บ่รู้แหล้ว
แม่อายุได้จักปีแล้ว
อั่น06บ่แม่นเต็ม60อั่นมื้อนี้บ่
60 ปี
อืม
แม่นบ่บุ
มื้อนี้
จ้ะ
ใช่ไหม06อายุ60 ปีเต็ม
จ้ะ
ทางช่องก็มาเจอแม่พอดีพอดีเลย
วันที่จ้ะ
สิบ่ออกแล้วบ่
แต่ว่าเหลียวเห็นไอ้นิวเอ้าคือไอ้นิวอยู่ในโทรศัพท์
<chuckles>
ย่างมาเบิ่งแม่นบ่ซั้น
<chuckles>
แม่นอีหลีเนาะ
เห็นแม่วกกลับหลังมาโดนครับ
จ้ะ
แม่เป็น FC อยู่พอดีเนาะ
จ้ะ ไปเบิ่งอยู่ อั่นคุณน้าเบิกทรัพย์โอ๊ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
จ้า <chuckles>
เบิดซุคนเนาะ
จ้ะ
เบิดซุคน
ขอบคุณหลายๆเด้
ๆมีแต่ผู้โชคดีเนาะถูกเลขแต่
อแม่
ครับผม
ว่ายายคือบ่ถูกจักเที่ยซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เอาคือว่าอั่นเอามาแต่ไสสันว่าเลขว่าหั้น
โอ้มื้อคืนวานฝันว่าอั่น
จ้า
ไปย่างไปหนทางบัดนี้อั่นเห็นอั่นแม่กับลูกอยู่ข้างกระท่อม
จ้า
อั่นก็เลยถามเพิ่นว่าถามลูกสาวเพิ่นว่าอั่นมื้อนี้วันที่เท่าใด เพิ่นเลยว่าวันที่18ซั้น
อืม
กับเด็กน้อยมีเด็กน้อยคนหนึ่งมาเฟียมา ข้างยายเนี่ยมาเฟียมาคือจั่งสิกอดอิหยังมาติด
เด็กน้อย
กับเราเลยเด็กน้อย
ในความฝัน
เด็กน้อยส่ำอั่น นางเตมังอั่นนางตังเมล่ะส่ำนั้นล่ะ
อื
โอ้น้องตังเม
ม
จ้ะ
น้อง
อืม
ส่ำกัน
ตังเมก็หยิบแม่นคือกันเด้
จ้ะ
บัดนี้
อุ๊ยลืมของเขา จ้าๆๆลืมของเขานั่นน่ะ
โอ้ ลืมกล่องเขานั่น
จ้ะ
เดี๋ยวไปเอาให้
บัดนี้แม่
ๆนั่นล่ะ แต่ว่ามื้อหนึ่งอั่นปรากฏว่าคือจั่งเห็นเลขอั่น9229ผ่านมาอยู่
เลยสิ อืม
ในความรู้สึกความฝันความนอน
แม่ไปไสจั่งค่อยเห็น
โอ้ นอนอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันสิคิ้วบ่บุบ่รู้คือกัน
อืม
จ้ะว่า2992นี่ล่ะ
อืมครับ
อืม
ชอบอยู่ครับ 29
เห็นเป็นตัวแดงจึ่งครึ่งเลยบ่ค่ะ
จ้ะ เป็นคือจั่งเห็นเลขแล่นมาจั่งซี้แหม
โอ้แล่น
เลขแล่น
จ้ะ
เอ้าแล่นแบบใดแม่ลอยมาโลดบ่
แล่นมาเป็นอั่นเป็น29กับ2นี่ล่ะแต่ว่ามันสิคิ้วบ่บุ
บ่แน่เดะ เป็นวันเกิดพร้อมมื้อนี้อย่าลืมอย่าลืมวันเกิดคุณแม่เด้อค่ะ
จ้ะ แต่ว่าอั่นเลขยายอันท้ายทางใต้มันเป็น0กับ7มันมักมาชื่อ0งวดว่างหั้นมันเป็นชื่อ7นี่ล่ะ
หึ
ของทุกวันน่ะแหมคุณน้าของ
อืม จ้า
อืม
ทุกวัน
จ้า
แต่ว่างวดนี้มันมี0 0แล้วก็7ส่วนมากมันออกชื่อ0ชื่อ0งวดผ่านไปว่างหั้นมันออกตัวทางใต้ชื่อ7วันอิหยังที่ผ่านออกไปแล้วเมื่อกี้นี้
อืมเป็นเลขกำลังวันบ่
วันหยังที่ออกไปแล้ว จ้ะ กำลังวันนั่นเพิ่นนั่นบอกตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
ตลาดเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นผู้บอกน่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
โอ
อืม้ค่ะ
เพื่อนจะบอกแม่เป็นประจำอะครับ
บ่เพิ่นบอกแม่ตั้งแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นั่นแหม
ครับ
อั่นหัวหน้าสิเบิ่งบ่สิเอาให้เบิ่ง
อืม
โอ้ได้เอามานำบ่วะ มันมักเข้าดีดีแม่ท้าย
อ้อ
จ้ะ
โอ้จะเข้าเป็นประจำเลยเหรอครับมันเป็นเลขสูตรเหรอครับแม่
เลขประจำวัน
เลขประจำวัน
โอ
เลขประจำวัน
้ ครับโอ้เป็นนี่เลย
แม่เขียนไว้อยู่
โอ้แม่เขียนไว้เลยตัวนี้
นี่เด้นี่เด้โอ้คนละเล่มตัวนี้แหม
แม่ แม่สัมผัสเนาะชื่อแม่
นี่แหมคุณน้านี่มันสิออกวันพฤหัสแม่นบ่นี่เนาะ
ครับ อืม
อืม
นี่ถ้าชื่อนี่มันสิมักออกเนี่ย
อืม
งวดว่างหั้นมันออกอันวันใดเหรอ วันใดมันออกที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่
มื้อนี้มันออกมื้ออื่นนี่วันหยัง
บ่ที่ผ่านมาน่ะแหม
งวดก่อน
อ๋อวันที่ผ่านมา
เนี่ยโพย
วันหยังอะ
วันพุธบ่
โอ้ มีครบตัวอันอาจารย์หวยตัวนี้มีครบมีฮอด
<laughs>
วันอังคารบ่
อัน หม้องสิงเลข
ซื้อนำเพิ่นจ้ะ
วั่งหนึ่งนี่
นี่แหม
อืม
บ่
วันหยังก่อ
บัดนี้
แม่นวันอังคารบ่
วันหยังที่มันออกไปแล้วอะที่ออก663นี่แหม
จ้ะวันหยังน้อลูกก็ลืม
บัดนี้มันมาออกตัวท้ายจั่งเนี่ยแต่ว่ายายว่าสิซื้ออั่นติด0เนี่ยนี่มันมักออก0แล้วก็7เนี่ย
ค่ะ
มันมักออก
07บ่แม่
จ้ะมันอยู่ในวันจ้ะมันอยู่ในวัน
อืมสามตัวมีบ่ให้ถาม
ถ้าจับออกมามันสิเป็น6คู่แหมคุณน้า
อืมๆ
ถ้าจับออกมามันเป็น6 คู่
เอา ไสจับมาไปนี่มาเบิ่งแหน่
เอา นี่เด้นี่เบิ่งยายสิบอกนี่เด้
เออบอก
นี่ 7007แล้วก็อั่น5225
เดี๋ยวเด้อค่อยๆ52 จ้ะแล้วก็
จ้ะ บัดนี้ก็อั่น57
57จ้ะ
50
50
2 27
27
20
20
เอาข้างบนมาจับใส่ทางใต้จั่งซี้แหม
อืมๆส่ำนี้แม่นบ่นี่
งวดว่างหั้นมันออกกันตัวหนึ่งอยู่ทางนอกวันเดะ
จ้ะ
ตัวหนึ่งอยู่นอกวันตัวหนึ่งอยู่ในวันนั่นแหมมันเป็นเออนี่6
อืม
6นี่บ่วะ
เออ
มันเป็น 63นี่แหม
งวดที่แล้ว
โอ
วันพุธ
วัน้พุธเหรอ
เออวันพุธนี่วันพุธ
เออ ไป
งวด
พุธพฤหัสนี่นี่
แม่ลองยกให้ FC เบิ่งแหน่
นี่แหม
มันเป็นตาราง
โอ้
นี่แหมนี่
แม่น
เป็นตารางเลย
มันมีตาราง
นี่เด้นี่นี่ 3อยู่ข้างนอกนี่บทอัน6อยู่ข้างในนี่เด้นี่
อืม
วันออกวันพุธวันบอกวันนั้น
วันพุธครับผม
อืม
เออวันพุธนี่วันพฤหัสนี่นี่นะมันออกอยู่ในวันนี่ออกสลับกันอยู่ในนี่
อืม อืม
อืม
คุณน้าเขียนเอาไปเบิ่งบ่
อืมจับตรงๆแหน่แม่บาดนี้เบิ่งตาราง
ครับ
แต่ละ
คือจับออกอยู่ในนี้
คือก่อนตายเขาให้แม่ไว้เหรอครับผม
จ้าจ้า บัดนี้ต่อมาเพิ่นก็เลยเสียชีวิตผู้ชายผู้เฒ่า
คนที่ให้สูตรนี่แม่นี่คือตอนนี้เสียแล้ว
อืม
จ้าจ้าเสียชีวิตแล้วจ้ะ
แม่ก็เลยได้สูตรมาเฮ็ด
แม่ตั้งตรงๆหน่อยนะครับแม่เดี๋ยวผมจะซูมหา นะฮะ
มันเป็นสูตรตารางของเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งยาก
จ้ะ เขียนไปเบิ่งก็ได้ว่าสมมุติว่าเลขออกแล้วแม่นบ่คุณน้าเบิ่งเลยว่า
โอ้ยเบิ่งบ่เป็น
ตัวหนึ่งมันอยู่ไสตัวหนึ่งมันอยู่ไสจังซี้แหม
เบิ่งบ่เป็น
เฮาสิ
เข้ามาบ่อยไหมครับแม่สูตรนี้
ถ้า เฮามีเงินหลายนี่เฮาโอเคดินี่ถูกทุกงวดเลยถ้ามีเงิน
เออ
โอ้
หลายมันเป็นเทิงกลับพร้อมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าบ่กลับก็ย้านมันบ่ออก
ถ้ามีเงินหลายนี่ถูกทุกงวด
แม่น
เอาตัวนี้ซะแม่เอาที่แม่จับแล้วนี่อันนั้นแม่บ่รู้เรื่องจับ
เออ
อันนี้มันมั่วโพดอันนี้มันมั่ว
ออกมาได้หกคู่ เออยกตัวนี้แล้วมา
จ้ะ
อ๋อเอาที่เราจับออกมาเนาะ
จ้ะสูตรประจำ
อืมเอา
เอาที่
วันประจำ
ที่คุณแม่จับออกมา
คุณแม่จับออกมาดีกว่า
วัน จ้ะ
ค่ะเป็นแนวทางคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
มือข้างนี้อยากบังเลยแม่เออจับมอมอ
คือสูตรนี้เขาให้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตใช่ไหมครับแม่
จ้าจ้าจ้า แม่น
แล้วถูกเป็นประจำเหรอครับผม
เอาก็ยังว่ามันออกอยู่ในหั้นล่ะสับกันอยู่ในหั้นล่ะ
โอ
อืม
้
เทิงเลขประจำเทิงเลขอันประจำวันเทิงเลขวิ่งเทิงเลขนอกวันจังซี้แหม
อืม
อืม
สูงบ่ต่ำ
ครับ
ค่อยเลื่อนเลื่อนไป เลื่อนไปเลื่อนมาจ้ะจังซั่น
จ้า
คือสูตรนี้บ่พลาด
เดี๋ยวยายสิบอก เดี๋ยวยายสิบอกแล้วบัดนี้
<laughs>
ย้ายสิบอก
อันเลขออกแล้วอันคุณน้าเบิ่งเลยว่ามันตัวนี้มันอยู่ไสตัวนี้มันอยู่ไสหลักร้อยมันสิอันสามตัวมันสิอยู่จั่งใดจั่ง
อืม
แฮงบ่เก่งคำนวณเลยบาดนี่
ซี้นะ
คันว่าอันสูตรนี้
อันบ่หวงสูตรดอกแต่ว่าผู้ลางคนก็จะหวงก็จะบ่หันให้
ครับ มันเป็นสูตรนะครับผม
ต้องมาเรียนกับคุณแม่ตัวซะนี่
จ้ะ
มันเป็นสูตรนะฮะ
เป็นเลขสูตร
ไม่ใช่เลขกำลังวันเป็นเลขสูตรมา
เลข
เป็น
เลยนะฮะ
สูตรเลขสูตร
อืมเป็นเลขสูตร
อืม
แต่
นะครับ
เป็นสูตร
ว่าเพิ่นเอิ้นเลขอัน
เก่าแก่
เลขประจำวัน หรือว่าสิสูตรก็ได้
อืม
สูตรประจำงวดประจำวัน
อัน แม่น อันประจำวันมันตะหนองหานได้เอามาบ่ได้เอามาบ่เห็น เข้าได้เบิด
ค่ะข้างบนคือเลขวิ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นๆคือข้างนอกอันนี้นอกวันนี่
ค่ะมีสิทธิ์เข้าได้คือกันเนาะค่ะ ค่ะ ข้างบนเป็นวิ่งวิ่งตัวใดแม่ถ้าวิ่ง
หือ
งวดนี้ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดค่ะ
มันก็วิ่งอันสองตัวนี่แหละแต่ว่าอย่าลืมหาเด้อ
โอ
วันนี้นะวันนี้หา
้ งวดนี้เลขวิ่งมาหาเนาะแม่เนาะ
อาจสิมา แม่น แต่ว่าที่สำคัญนี่ล่ะ0กับ7นี่แหละมันมักเข้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
0กับ7นี่
ทางของคุณแม่สัมผัสเนาะค่ะแม่ออกอยู่วัดค่ะแม่ขาวก็ได้เนาะค่ะค่ะมื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นเพิ่นก็ได้มาเลี้ยงเพลพระอยู่วัดเนาะค่ะค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเสนอเป็นแนวทางค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะสำหรับแนวทางของคุณแม่ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เจ้ดำกับพี่เปาเมืองไตพารวยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาถุงขาวมาขึ้นไว้รถนะ ไปเขามา ไปแล้วบ่